สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับอยู่กับผมตุลุครับ
ผมออมครับผม
นะครับในวันนี้เราจะมาทำเมนู
Matcha Beehive นั่นเอง
นะครับ Matcha Beehive นะครับ
ครับผม
ส่วนผสมนะครับจะมีพระเอกของเราเลยจะเป็นมัทฉะของ Coffman นะครับ นมสดครับแล้วก็น้ำผึ้งนะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยนะ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมลงไปเลยดีกว่าเริ่มแรกครับ
ผงมัทฉะนะครับ
ประมาณช้อนครึ่งนะครับจะตักเยอะหน่อย
ช้อนครึ่ง
คูณนะครับก็ครึ่งนึงเนี่ยเราก็อาจจะ แบบนี้เลยนะครับนี่ ใช่
น้ำผึ้ง 30 ml ครับ
จัดไป
ใส่ลงไปแบบนี้เลย
โอเคเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำร้อนนะครับให้ได้100 ml เดี๋ยวเราจะกดน้ำร้อนทิ้งไปนิดนึงก่อนนะครับ ไป แล้วก็ดูนะครับ100เล็งดีๆนะ
คนให้เข้ากันครับ
ครับผม เราจะคนนะครับหลังช้อนบี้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 
ต่อมานะครับเราก็เตรียมน้ำแข็งนะครับ
ประมาณครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว พี่ตุ๊เล่าเลยครับ เติมน้ำแข็งนะครับ
ใส่ให้เต็มเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นการเสิร์ฟแบบเป็น layer
ครับผมแล้วก็นมสดครับ
100 ml นะครับ
ไป
ตวงเลย นี่แบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้เลยเต็มเต็มแก้วนะครับ
ครับผมเสร็จแล้วง่ายนิดเดียว
layer
ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการชงเนาะสำหรับอันเนี้ยผมว่ามันยากนิดนึงนะครับเราจะมีให้ลูกค้าเลือก2แบบหนึ่งก็คือนี่ครับนี่ก็คือตัวตี
ตัวช่วย
นะตีเกลี่ยมัทฉะอันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับแบบญี่ปุ่นเลยแบบนี้นะครับแบบดั้งเดิมต่อมาครับอ้อมอันนี้คือ
ก็เป็นเครื่องจี่ครับผม
นะครับ
เป็นเสียบไฟ
ใช่แล้วเราก็เจาะเข้าไปในนี้เลยเราก็จีมันก็จะทำให้เนื้อเนี่ยฟูขึ้นนะ
ละลายง่ายขึ้นด้วย
ใช่ละลายง่ายขึ้นนะครับลองใช้เทคนิคดูนะครับตรงนี้น่าจะดีกว่าช้อนอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ